สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านครับพี่น้องทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามารับชมคลิปด้วยครับวันนี้ผมบาวาที่นะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านมื้อนี้ถือว่าสิได้เบิ่งของดีราคาถูกครับพี่น้องสำหรับผู้หางัวทองงัวแม่ลูกนะครับ อี พี นี้ครับผมมาฮอดคอกฮอดฟาร์มเพิ่นเลยครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มาอยู่หน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับมื้อนี้เพิ่นมีแม่ทองนะครับซึ่งเป็นผลผลิตจากคอกจากฟาร์มเพิ่นนะครับผมแล้วก็มีแม่ลูกสุดคุ้มซื้อสองได้สามมาฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับมื้อนี้ผมมาอยู่คอกใดฟาร์มใดนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ ผู้จาทักทายกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นจังไดครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำชื่อเสียงเรียงหน้าจังไดนะครับ
อ่า ชื่อแอมค่ะ เป็นเจ้าของฟาร์ม เอ เจ ยี่สิบเก้า ฟาร์ม อยู่ที่อำเภอจตุ
ครับผม
จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับผมบ้านใดครับนี่ที่ตั้งฟาร์ม
บ้านค้อค่ะ บ้านค้อกุดจอก ตำบลอีง่อง อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับผมเบอร์โทรฟาร์มเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์หกห้า ห้าสี่หนึ่ง สองหกแปดเจ็ด ค่ะ
ครับผมอ่ะนะครับเบอร์ไลน์คือขึ้นเบอร์เดียวกันด้วยครับพี่น้องอ่าอยากติดตามเพจ
ค่ะ
Facebook ของฟาร์มซื้อวางได้ครับผม
อ่า เอ ไอ เอ็ม ค่ะ A ตัวใหญ่ I M แล้วก็วรรค แล้วก็เป็นนามสกุลเป็น L U A N G C H A R O E N ค่ะ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้ด้วยครับพี่น้องใน Facebook อ่าท่านที่อยู่ต่างประเทศที่เบื้องแล้วอยากได้งัวไปเลี้ยงในคอกในฟาร์มก็ทักทายได้ครับผมนะครับมาเบิ่งตัวแรกก่อนนะครับเนาะนะครับสำหรับตัวที่แรกตัวนี้เป็นสาวท้องแรกป่ะครับ
อ่า ค่ะ
อ่าตัวนี้เป็นวัวสาวท้องแรกนะครับผมเป็นเท่าโบดนะครับสีบานเฮาเอิญสีเปลือกเม็ดมะขามผุนละพี่น้องนะครับนี่ครับสีแดงเข้มๆเลยครับพี่น้องโบดจัดนะครับผมอ่าลงมาเบิงล่าโน้มด้านล่างครับพี่น้องอ่าเห็นชัดเลยครับว่างัวตัวนี้กำลังท้องอยู่นะครับกำลังติดท้องส่วนสูงนี่มีร้อยสี่สิบห้านะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าประมาณร้อยสี่สิบห้าเป็นวัวสาวท้องแรกนะครับท้องเพิ่นในตอนนี้ใส่พอได้ไหมครับผม
อ่า อันนี้ค่ะ อาปาเช่ค่ะ
อ่าใส่กับอาบาเช่หนึ่งหนึ่งห้าด้วยครับพี่น้องอาบาเช่หนึ่งหนึ่งห้านะครับสายอาบาเช่หนึ่งทับห้าศูนย์ของกามปูฟาร์มนะครับอันนี้ก็คือสายพันธุกรรมเพิ่นนี่ครับ ปูเพิ่นครับพี่น้องนะครับอาบาเช่หนึ่งหนึ่งห้านะครับในทองอ่าผสมยี่สิบเอ็ดสิงหาคมหกเจ็ดประกันทองให้จักเดือนครับผม
อ่า เจ็ดเดือนค่ะ
เจ็ดเดือนครับพี่น้องนะครับอีกสองเดือนก็คลอดแล้วด้วยครับพี่น้องสำหรับผู้หางัวไปเลี้ยงครับพี่น้อง ได้งัวทองไปเลี้ยงพร้อมตัวนี้ร้อยสี่สิบห้ามีครับแล้วก็ได้สดนะครับสาวท้องแรกนะครับสำหรับผู้ที่สนใจ อยากจะได้ไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับตัวนี้ เอฟ หนึ่ง พร้อมใบเนาะ
ค่ะ
อ่า เอฟ หนึ่ง พร้อมใบเพดิกรีครับตัวนี้มีใบเพดิกรี เอฟ หนึ่ง พร้อมเปิดไปไลฟ์ไปได้ครับผม
อ่า ตัวนี้เปิดไว้ สี่หมื่นเก้าพันค่ะ
สี่ หมื่นเก้าพัน บาทราคาห้องต่อรองได้เนาะ
ค่ะ
อ่ากับประกันท้องเจ็ดเดือนอีกสองเดือนก็คลอดแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับเจ็ดเดือนนะครับประกันท้องให้ผสมเดือนสิงหานะครับเอาตัวที่สองอ่าขยับจากอ่าตัวเมื่อกี้มาเป็นไซส์ใหญ่เลยพี่น้องนะครับตัวนี้ไซส์ใหญ่ยักษ์เลยนะครับก็เป็นติดกระทบนิดนึงปลายหูเพียงปากนะครับสูงใหญ่ประกันที่ร้อยหกสิบเนาะส้นสูงเนาะ
ค่ะร้อยหกสิบค่ะ
อ่าร้อยหกสิบได้ครับพี่น้องนะครับเคยมีลูกมาได้ตัวครับแม่นี่
อ่า อันนี้กับแม่สาวค่ะเป็นสาวท้องแรกค่ะ
อันนี้ก็เป็นสาวทองแรกเนาะ พี่น้องเบิ้งนะครับถ่ายใหญ่นะครับสูงใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้ร้อยหกสิบได้นะครับในเรื่องของส่วนสูงนะครับเบิ้งครับพี่น้องเลี่ยมตนเลี่ยมโตมาดีเลยนะครับในท้องจะเดือนละครับ
อันนี้ท้องเจ็ดเดือนคือกันค่ะ
อ่าท้องเจ็ดเดือนกับ ดี บี Southern Side นะครับผมหนึ่งทับสองศูนย์หนึ่งเจ้าอันดามันครับพี่น้องท้องอันดามันประกันท้องอ้าวนะครับผมผสมอ่าหนึ่งมิถุนาออกคลอดหนึ่งมิถุนาหกแปดครับพี่น้องนะครับผมเอาผสมยี่สิบสิงหาหกเจ็ดครับพี่น้องนี่ครับมือผสมเด้อครับพี่น้องเอาสำหรับผู้อยากได้ไปเลี้ยงนะครับใบหลอดครบเปิดไว้หลายไปได้ครับแม่นี่
แม่นี่เปิดไว้อ่าห้าสิบเก้าค่ะ
ห้าหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้ครับพี่น้องเบิ้งนะครับประกันที่ร้อยหกสิบเด้อพี่น้องเรื่องส้นสูงประกันที่หนึ่งร้อยหกสิบได้แน่นอนนะครับผมเอาสาวทองแรกครับพี่น้องสูงใหญ่ต่อไปเป็นตัวที่สามนะครับตัวนี้เอาสูงกว่าแพ้กับตัวที่สองเลยครับพี่น้องตัวนี้ก็นะครับเลดบ้านเฮาเอิญติดกระทบสูงใหญ่ตัวนี้ก็มีร้อยห้าสิบห้าบวกครับพี่น้องตัวนี้ร้อยห้าสิบห้าบวกตัวนี้ก็หัวสาวทองแรกที่ทองสองครับ
ท้องแรกค่ะ
เป็นสาวทองแรกเหมือนกันนะครับตัวนี้เอาเบิ้งหน้าเขาเพิ่นจักหน่อยครับพี่น้องนี่ครับผมเอาไปหาเฟเมใหญ่นะครับไอ้เบิ้งเทียบกับตัวที่สองครับพี่น้องเอาตัวนี้ท้องจะเดือนแล้วครับ
อันนี้ซ้ำกันค่ะเจ็ดเดือนค่ะ
เจ็ดเดือนนะครับผมกับอาบาเช่หนึ่งหนึ่งห้าครับพี่น้องเจ็ดเดือนนะครับประกันท้องอาบาเช่หนึ่งหนึ่งห้าผสมยี่สิบเอ็ดสิงหาหกเจ็ดนะครับผมเอานี่ครับหมอโจเป็นคนทับไห้ครับพี่น้องหมอโจเจ้าของพอพันเลยครับพี่น้องอาบาเช่หนึ่งหนึ่งห้านะครับผมเอาใครที่สนใจอยากได้งวดทองเจ็ดเดือนไปเลี้ยงอีกสองเดือนก็คลอดครับพี่น้องเปิดไว้ที่
อันนี้เปิดไว้ที่อ่าห้าหมื่นสองค่ะ
ห้าหมื่นสองต่อรองได้ด้วยครับพี่น้องห้าหมื่นสองพันต่อรองได้ครับพี่น้องตัวแรกสี่สิบเก้าตัวสองห้าสิบเก้าตัวสามนี่ห้าหมื่นสองนะครับเอาต่อไปตัวที่สี่ตัวนี้
ตัวที่ตัวที่สี่นี่เป็น เอฟ หนึ่งค่ะ
เป็น เอฟ หนึ่ง พร้อมใบเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อ่านะครับ เอฟ หนึ่ง ด้วยครับพี่น้องตัวนี้นะครับเอาสูงร้อยอ่าหกสิบหอดเนาะ
ค่ะ
ร้อยหกสิบเป็นสาวท้องแรก
ค่ะ
สาวท้องแรกนะครับผมท้องกับอ่าเจ้าอ่าเดี๋ยวนะครับตัวนี้ อาปาเช่ศูนย์ศูนย์แปดครับพี่น้องอาปาเช่ศูนย์ศูนย์แปดอันนี้กับลูกไส้อาปาเช่หนึ่งทับห้าศูนย์คือกันครับพี่น้องเอาตัวนี้จากปากกาสิทธิ์ฟาร์มครับเป็นพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวสายอาปาเช่ครับพี่น้องงัวแดงนะครับผสมยี่สิบ
Apache
อ่ามกราหกแปดนะครับประกันท้องให้สี่เดือนนะครับเนาะ
ค่ะ
อ่าประกันท้องที่เขาสี่เดือนแหละพี่น้องสามกว่าจะเข้าสี่นะครับตัวนี้ อ่า เอฟ หนึ่ง นะครับอ่าใบเพดิกรีมีอยู่ครับเนาะ
นี่ค่ะ
อ่ามีนะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับประกันท้องสี่จะเข้าสี่เดือนสามเดือนกว่าเป็นสาวท้องแรกร้อยหกสิบมีครับเรื่องส่วนสูงเปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
อันนี้เปิดไว้สี่หมื่นเก้าค่ะ
สี่หมื่นเก้าพัน บาทครับพี่น้องพี่น้องเห็นว่าครับว่างัวใหญ่งัวยักษ์นะครับแต่ละโตนี่ถือว่าผู้กำลังหาผู้กำลังอยากได้ไปเลี้ยงนะครับสุดคุ้มแน่นอนครับพี่น้องตัวนี้เอาต่อไปนะครับตัวที่ ห้านะครับผมตัวนี้เป็นเลือดร้อยครับพี่น้องเป็นสาวทองแรกเลือดร้อยไผหาอเมริกันบามันพันแท้เลือดร้อยเฟรมใหญ่ๆครับพี่น้องตัวนี้ ส่วนสูงกับประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับเป็นงัวสาวนะครับตัวนี้เป็นงัวสาว นะครับสาวท้องแรกนะครับมีใบเพดิกรีป่ะครับผมอยากเบิ้งใบเพดิกรีจักหน่อยนะครับ
นี่ค่ะ
เอานะครับผู้หาเลือดร้อยเลี้ยงเอาเบิ้งใบเพชรจักหน่อยครับพี่น้องตัวเขาเองเป็นลูกอเมริกาสองแปดศูนย์สายสโมกิ้งกันครับพี่น้องสายรางเป็น วี แปด สามแปดศูนย์นะครับพี่น้องอันนี้คือใบเพชรดีกรีนะครับแบรนด์ ที ซี Plus นะครับผมอ่า ที ซี ยกกำลัง Plus นี่นะครับ เอานี่ครับสายพันธุกรรมไผหาเลือดร้อยไปเลี้ยงพันธุกรรมดีๆใบเพชรงามๆครับพี่น้องนะครับลี่นาวในใบนี่ยังเยอะเลยครับพี่น้องสายรางเป็น วี แปด สามแปดศูนย์ สายบนเป็นสโมกกิ้งกันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดครับพี่น้องนี่ครับ อเมริกาสองแปดศูนย์ถือว่าอีกเป็นอีกหนึ่งพอพันธุ์ที่ใจลูกดีนะครับเอาสถานะตอนนี้กะท้องเรียบร้อยครับพี่น้องท้องเรียบร้อยอ่าในท้องของเขากับเป็นสาย วี แอล ครับพี่น้องอ่าเป็น วี แอล ห้าทับสิบห้านะครับผม วี แอล อ่าอาบาเช่ห้าทับสิบห้านะครับเป็นลูกนะครับเอ็กซเรย์อ่า แปดสองห้าครับพี่น้องอ่าเป็นสายเอ็กซเรย์แปดสองห้านะครับนี่ครับพี่น้องเบิ้งเลี่ยมตัวเลี่ยมโตเพิ่นจักหน่อยนะครับประกันท้องให้เด้อครับพี่น้องพร้อมหลอดนะครับผสมน้ำเชื่อร่วมเพศนะครับ
ตรวจท้องแล้วค่ะ
อ่าตัวท้องเรียบร้อยนะครับผสมวันที่แปดกุมภานะครับวันที่แปดกุมภามือผสมประกันท้องให้อ่าสองเดือนกว่าๆนะครับสองเดือนกว่าจะเข้าสามเดือนตรวจเศร้าเรียบร้อยเด้อพี่น้องเพื่อจะประกันท้องให้พร้อมนะครับตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
ค่ะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันค่ะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันราคาห้องเด้อครับพี่น้องนะครับหางวัวทองครับพี่น้องนะครับใครที่ สนใจอยากจะได้ไปเลี้ยงนะครับเบิ้งแล้วมักแล้วอยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงกระทักทายเพิ่นมาได้ผมขืนรายละเอียดให้นะครับ เอาครับผมหลังจากเบิ้ง งัวทองไปแล้วว่าที่นี่พี่น้องหลายท่านก็อยากจะได้แบบแม่ลูกเลยครับพี่น้องเอาแบบเห็นลูกงานน้ำก้นนะครับเพื่อการันตีว่าเขาเห็นว่าลูกเขานะครับผมผลงานดีนะครับโครงสร้างดีนะครับลูกสาวได้จักเดือนแล้วครับ
อันนี้ได้สามเดือนค่ะ
สามเดือนนะครับนี่ครับลูกสาวได้สามเดือนนะครับลูกพ่อได้ก็ครับนี่
อันนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
เค เอฟสามหนึ่ง ลูกตัวเมียด้วยครับพี่น้องนะครับเอาไล่เข้ามาครับน้องนะครับลูกตัวเมียนะครับตัวนี้เป็นลูกตัวเมียลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ได้สามเดือนเป็นลูกตัวที่
ตัวที่สองค่ะ
ลูกตัวที่สองครับพี่น้องนะครับลูกตัวที่สองนะครับเบิ้งนะครับอ่าเลี่ยมตัวเลี่ยมตัวดีแม่แดงโบดเข้มครับพี่น้อง อ่าแม่เป็นสัตว์แล้วนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เอานะครับเพื่อนว่าอันนี้แม่กะเป็นสัตว์รอบหน้าผู้ใดไปกะเอาไปจับสัตว์นะครับผมทับเอาก็ได้ครับพี่น้องอ่าคู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ก็ครับ
อันนี้เปิดห้าหมื่นสองค่ะ
ห้าหมื่นสองพัน บาทลูกตัวเมียนะครับเขาเห็นผลงานเขาแล้วลูกนะครับเดินตามตูดเรียบร้อยครับพี่น้องได้ลูกตัวเมียไปเลี้ยงนะครับแม่เป็นสัตว์รอบหนากระทับได้เลยนะครับห้าหมื่นสองพันต่อรองได้
ค่ะ
ประกันส่วนสูงแม่ที่ร้อยห้าสิบได้เนาะ
ค่ะ
อ่าร้อยห้าสิบได้ครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้สนใจหาแม่ลูกไปเลี้ยงกะอ่าน่ะเบิ้งคู่แม่ลูกไว้ก่อนนะครับมื้อนี้มีหลายคู่นะครับผมเอานะครับเดี๋ยวไปเบิ้งอีกครับพี่น้องคู่ต่อไปแม่ลูกตัวผู้อ่าเดี๋ยวเพิ่นไล่ลูกมาให้เบิ้งครับพี่น้องนะครับแม่ลูกตัวผู้ อันนี้แม่เพิ่นเป็นลูกแรกให้กันนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าเป็นงัวแม่ลูกแรกครับพี่น้อง
เอา
เอา <laughs> คู่พุ่นแม่กับสิโซ่สิเป็นสัตว์แล้วพี่น้องนะครับเดี๋ยวเบิ้งคู่นี้ก่อนนะครับลูกตัวผู้ด้วยครับพี่น้องนะครับตัวนี้
คือ
เอาพูดครับ ลูกได้จักเดือนแล้วครับลูกไส้เพิ่นนี่
ลูกเพิ่นได้สองเดือนค่ะ
อ่าสองเดือนครับพี่น้องเอาบ่ออกมาหาแม่เลยพี่น้องนะครับอันนี้ลูกเพิ่งได้สองเดือนนะครับลูกตัวผู้ลูกพ่อได้ครับ
อันดามันค่ะ
อ่าดีบีอนามันเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะอันนี้ลูกอันดามัน
นะครับ โอ้พี่น้องลูกกระดิกลูกกระดูกดีครับพี่น้องเบิ้งนะครับเอาโครงสร้างดีนะครับไผหางัวผูหน่อยนี่ครับอีกจักสามเดือนนะครับพี่น้องเห็นเงินอ่าเกือบสองหมื่นหรอพี่น้องนะครับเลี่ยมโตมาดีอ่าสีกะเข้มนะครับแม่กะกระดูกโครงสร้างดีนะครับ
แม่ผสแม่ผสมแล้วค่ะ รอผ่านรอบ
อ่าแม่ทับแล้วรอบพันรอบเนาะอันนี้แม่เขาร้อยห้าสิบถึงร้อยห้าสิบห้าเด้อพี่น้องส่วนสูงแม่เพิ่นนี่ครับโอ้สีบ่แพ้จากคู่แรกเมื่อกี้เลยพี่น้อง
แม่นค่ะ
เอาเปิดไว้ได้ไม่ได้ครับแม่ลูกผู้
อันนี้เปิดไว้ห้าหมื่นเอ็ดห้าร้อยค่ะ
ห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับผมสื่อสองเอาไปรุ่นสามทับให้เรียบร้อยได้ทองทับพอได้ไหมครับ
เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
อ่าใส่ เค เอฟ สามหนึ่ง นาะครับเนาะนะครับอันนี้ทับ เค เอฟ สามหนึ่ง ไว้ด้วยครับพี่น้องสำหรับไผหาคูแม่ลูกผูนะครับเอาไปข้าวเดียวพี่น้องก็ได้เห็นผลผลิตนะครับลูกเพิ่นใหญ่เป็นบาวยานมอ่ารุ่นสิปีปีนิดๆนี่พี่น้องสามารถแบ่งออกได้เลยอย่างหน่อยๆก็ต้องมี สองหมื่น พี่น้องช่วงนี้งัวผูน้อยในตลาดนี่ราคากำลังขยับอย่างแรงเลยครับพี่น้องเราก็หากันให้ว่อนเลยนะครับมือเสาผ่านมาทางตลาดร้อยเอ็ดมือเสานี่ก็ งัวผูน้อยนี่เต็มลำรถออกไปแทบทุกขั้นครับพี่น้องนะครับผมเป็นพ่วงเลยนะครับเอา เอาไปเลี้ยงได้เก็บผลผลิตเร็วก็เอาแม่ลูกผูครับพี่น้องเอาไปเลี้ยงเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์กับแม่ลูกตัวเมียนะครับเอาต่อไปเบิ้งคู่ที่สามครับพี่น้องเอาครับผมมาดูคู่ที่สามนะครับคู่สามลูกแรกครับ แม่นี่เป็นเท่าโบดนะครับผมสดครับแม่นี่สดนะครับเท่าโบดอันนี้ลูกสาวเขาได้พ่อเดือนไหมครับ
อ่า ประมาณสิเข้าสองเดือนค่ะ
จะเข่าสองเดือนลูกตัวเมียนะครับผมเป็นลูกหลอดนะครับเนาะ
แม่นค่ะ อันนี้ลูกรูดอฟค่ะ
ลูกลูดอบ นะครับเนาะ
ค่ะ
เอานะครับตัวนี้ เปิดไว้หลายไปไหนครับคู่นี้
คู่นี้เปิดไว้สี่หมื่นเก้าห้าร้อยค่ะ
สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยครับพี่น้องนะครับนี่ครับลูกก็จะเข้าสองเดือนแล้วแม่นี่ส่วนสูงนี่ร้อยห้าสิบประกันให้ได้เนาะ
ค่ะ
เอานะครับสี่หมื่นสองพันบาทแม่เท่าโบดลูกแดงนะครับพี่น้องลูกตัวเมียเอามักคู่นี่อ่าเน้นมาชมตัวจริงที่หน้าคอกหน้าฟาร์มดีกว่านะครับสำหรับผู้มักแม่ลูกนะครับเพราะว่าผมเอาออกไปไทยนะครับลองเบิ้งแล้วลูกว่าอยู่น้ำแม่เลยพี่น้องแล่นให้วุ่นเลยนะผมก็เลยทายในคอกเอาผมว่าขามักอีหลีนี่ให้เขามาเลือกมาเบิ้งในคอกคอกนี่มีสี่สิบกว่าโตนะครับผมเฉพาะคู่แม่ลูกย่างหน่อยก็ต้องมีอ่าสิบคู่ขึ้นไปนะครับมีให้เลือกแบบจุใจแน่นอนครับพี่น้องนะครับเอาคู่ต่อไปนะครับตัวนี้คู่ที่อ่าคู่ที่สี่นะครับเนาะอ่าคู่นี้เป็นคู่ที่สี่ด้วยครับพี่น้องนะครับเอาเข้าไปเบิ้งจังหน่อยนะครับคู่ที่สี่แม่ลูกนะครับแม่หัวโล้นนะครับแม่หัวโล้นกับลูกสาวอ่าลูกพ่อได้ครับลูกสาวเขานี่
อ่า เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง พี่น้องอ่าฮอดสองสามเดือนไปครับ
ประมาณอ่าสองเดือนสิเข้าสามค่ะ
อ่าสองเดือนจะเข้าสามเดือนนะครับพี่น้องนี่ครับเลี่ยมตนเลี่ยมตัวมาดีนะครับเป็นลูกแรกนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าแม่เพิ่นใบ เอฟ บ่ครับหรือว่าเป็นลูกผสม
อ่า ลูกผสมธรรมดาค่ะ
ลูกผสมไม่ได้จด เอฟ นาะครับเนาะเอาคู่แม่ลูกครับพี่น้องเบิ้งลูกสาวสวยๆพ่อแม่แม่กับประมาณร้อยห้าสิบได้ครับส่วนสูงอู้แม่นี่ให้นมลูกแต่ว่าหาสีเลี่ยมโตก็ยังดีอยู่ครับพี่น้องพร้อมลูกตัวเมียสวยๆเปิดไว้หลายไปไหนครับคู่นี้
บ่ค่ะบ่ได้จด อันนี้เปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาทค่ะต่อรองได้
สี่หมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องเบิ้งแม่เขานะครับแม่หัวโล้นนะครับผมนี่ครับแม่หัวโล้นพร้อมลูกสาวด้วยครับพี่น้องนะครับเอาสี่หมื่นกับอีก
ห้าพันบาทค่ะ
ห้าพันบาทต่อรองได้เนาะครับเนาะเอานะครับลูกตัวเมียลูก เค เอฟ สามหนึ่งเอกสารครบตัวใดจด เอฟ เพิ่นกับมีใบ เอฟ ให้พร้อมด้วยครับพี่น้องเอาคู่ต่อไปนะครับเอาคู่ใดอีกครับ
เอ่อ คู่นี้ค่ะ
อ่ะเอาคู่นั่นเดี๋ยวผมพายางไปเบิ้งครับพี่น้องนะครับงัวอยู่ในจับอยู่ตามล็อกนะครับเอาครับผมมาดูอีกคู่หนึ่งโอ้คู่นี้ลูกใหญ่แล้วพี่น้องลูกนี่ก็อ่าย่างหน่อยๆก็ต้องมีหกเจ็ดเดือนนะครับนี่ครับแม่เขากับลูกแรกคือลูกสองครับ
อันนี้ลูกอ่าแรกค่ะ ลูกในสองในท้อง
อ่าลูกสองในท้องนะครับแม่ท้องที่เดือนแล้วครับ
อ่า แม่ท้องสามเดือนค่ะ
แม่ท้องสามเดือนนะครับเป็นผสมหลอดหรือผสมโตครับ
อ่า ผสมโตค่ะ
อ่าเป็นผสมจริงนะครับตัวนี้ผสมจริงอ่าลูกก็ประมาณฮอดหกเดือนไหมครับ
ลูกประมาณห้าเดือนสิเข้าหกค่ะ
ห้าเดือนจะเข้าหกเดือนเป็นลูกแรกนะครับผมอันนี้สองได้สามนะครับผมซื้อสองได้สามประกันท้องนะครับแม่ท้องเรียบร้อยทับโตมานะครับลูกสาวนี่เป็นลูกโค้มโตหรือลูกหลอดครับ
ค่ะ อ่า โคมโตค่ะ
อันนี้ก็ลูกโค้มโตคือกันนะครับเม็ดสีดีโค้งสร้างเลี่ยมโตดี เปิดไลฟ์ไปไหนครับคู่นี้
อันนี้เปิดไว้ห้าสิบเก้าค่ะ
ห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมหาสิบเก้าเอาผู้มักผู้ชอบก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้นะครับหาสิบเก้าได้ลูกสาวงามๆนะครับพร้อมแม่ท้องแล้วอันนี้ก็ถือว่าสุดคุ้มอีกหนึ่งคู่ครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับเบิดไปครับแม่ลูกมานี่
อ่าเหลือเหลือทางผุนค่ะ
นะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวไปเบิ้งคูด้านในมีอีกหนึ่งคูนะครับอีกหนึ่งคูด้านในนะครับสำหรับผู้อ่าอยากจะเบิ้งอีกจักคู่หนึ่งครับพี่น้องถ่ายคลิปนะครับเอานะครับในคอกนี่มีอีกหลายเลยครับพี่น้องผมไม่ได้ถ่ายก็มีนะครับเอาคู่นี้ครับพี่น้องลูกงามๆเลยนะครับ ลูกสาวพอได้ครับ
คู่นี้ อันนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่งค่ะ
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับอ่าจักเดือนแล้วครับลูกสาวเพิ่น
อ่าลูกสาวเพิ่นสามเดือนสี่เขาสี่ค่ะ
อ่าสามเดือนจะเข้าสี่เดือนเอาไล่มาทางพี่นะครับผมสามเดือนจะเข้าสี่เดือนแล้วครับพี่น้องเป็นคู่แม่ลูกสวยๆเลย ลูกแรกเลยนะครับเนาะ
แม่นค่ะอ่าเพิ่นท้องแล้วค่ะ
อ่าแม่ท้องแล้วนะครับเนาะ
แม่นค่ะเพิ่นผสมได้ประมาณ อ่าสองเดือนแล้วล่ะ
แม่ทับเรียบร้อยครับพี่น้องนะครับเอาทับพ่อได้ไหมครับแม่เพิ่น
ค่ะตรวจท้องแล้วค่ะ อันนี้ทับอนามันค่ะ
อ่าทับดีบีอันดามันครับพี่น้องนะครับเอาอยู่ในขอกเข้าไปอยากจะน้อยครับพี่น้อง นะครับให้เบิ้งเลยนะครับตัวนี้แม่กระสูงประมาณร้อยห้าสิบได้ครับพี่น้องท้องดีบีอันดามันประกันท้องนะครับพร้อมลูกสาว
ค่ะ
เค เอฟ สามหนึ่ง เนาะ
ค่ะ
อ่านะครับเปิดร้านไปได้ครับคู่นี้
คู่นี้เปิดไว้หาหมื่นสามค่ะ
ห้าหมื่นสามพันบาทครับครับพี่น้องนะครับเบิ้งแต่ละคู่สี่กัวหากัวราคานี่เพิ่นห้องไว้ว่าในต่อได้พี่น้องเจ้าของคอกเพิ่นเปิดเองนะครับอันนี้ลูกคอกผสมเองครับเองอยู่ในคอกนี่เพิ่นนี่แหละครับนะครับผมเอาแม่กะอ่าท้องแล้วนะครับลูกสาว
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
เค เอฟ สามหนึ่ง แดงโบดสวยๆยืนยกงามๆครับพี่น้อง เอานะครับของดีง่วงงามจากข้างจัดตูเพิ่นนะครับมาเลือกหน้าคอกหน้าฟาร์มได้เลยผู้เบิ้งคลิปแล้วนะครับขับรถมาเบิ้งมาเลือกเอาครับพี่น้องอาจจะได้หลายคู่หลายโตกลับบ้านนะครับผมเอาย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับเปิดไว้ที่
อันนี้อ่า ห้าหมื่นเท่าไหร่ก็ห้าหมื่นสามพันป่ะค่ะ
อ่าหาหมื่นหาหมื่นสามบ่ครับ
ค่ะห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสามพันนะครับผมเอา ห้าหมื่นสามพันบาท
หนู มันหลายหนูเลยหลง
เอาหลายตัวอาจจะของความไปกันลงราคาแล้วครับพี่น้องวันนี้ห้าหมื่นสามมาเอาครับซื้อสองได้สามสุดคุ้มเอาถ่ายคลิปนะครับผมสนใจแต่ละตัวโทรมาเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์หกห้าค่ะ ห้าสี่หนึ่งสองหกแปดเจ็ด
ครับผมเอา add ไลน์เบอร์โทรเบอร์นี้
ค่ะ
อ่านะครับเฟซบุ๊กผมขึ้นให้นะครับผมขับรถปักหมุดมาขอดคอกหอดฟาร์มนะครับผมบ้านใดก็ครับ
บ้านค้อขุดจอกค่ะตำบลอีง่องอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ครับผมเอานะครับผมถูกตัวสนใจนะครับเอา อี พี ต่อไปนะครับมีอีกอยู่นะครับพี่น้องสำหรับคอกนี่ผู้อยากเบิ้งอีกอยากเลือกอีกกับ อี พี ต่อไปแล้วผมขึ้นให้ครับพี่น้องให้เบิ้งนะครับให้เบิ้งซ้ำนี่ก่อนสำหรับ อี พี นี่คอกด้านล่างกับมิตรที่เด็ดคือกันครับพี่น้องใหญ่ๆงามๆคือกันนะครับผมให้ได้เบิ้งให้ได้เห็นกันหลายๆครับพี่น้องนะครับเอาสำหรับ อี พี นี้ก็จากลาพี่น้องไปซ้ำนี่ต้นคลิปมีงัวทองงามๆให้เลือกซี่โตหาโตมักลูกผสมมักเลือดลอยนะครับท้ายคลิปก็มีแม่ลูกงามๆนะครับลูกตัวเมีย สวยๆนะครับผมแบบคู่นี้พี่น้องเบิ้งนะครับคู่นี้กับโบกีลายเลยครับพี่น้องนะครับผมนี่ครับโครงสร้างดีๆ เอ้าผู้เขามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องจากลาพี่น้องไปซ้ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ